กดหยุดแล้วอ่านก่อนนะครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Lucky Neko นะครับทุกคน มาในทุน 150 บาท งบน้อยแต่ร้อยเปอร์ ไป ยาวๆ scatter จะมาเปล่า จะมาเปล่า เฮ้ย มาอย่างไว เอาเรื่อง คูณ2สวยครับ คูณ12แล้ว เฮ้ย แต่มันจะไม่มาเลยเหรอ ทำเป็นเล่น โอ้โห ก็ ค่อยอุ่นใจขึ้นมาหน่อยแบบนี้ สวย เขามีกำลังใจในการเล่นขึ้นมาหน่อย บวกมาก่อน 97 บาทนะครับ ไปเลย6รอบ คูณ14แล้ว สวยครับ มาคูณ20แล้ว ขอสักดอกหนึ่ง คูณอย่างเดียว แต่ไม่มีมาก็ เอ้ย บ้า โอ้โห คูณทั้ง26 แต่ไม่มาให้เลย เศร้าใจ คูณอย่างเยอะ แต่ไม่มาให้เลย เศร้าอยู่นะครับ ขอดีกว่าเมื่อกี้แล้วกัน ไม่ต้องคูณเยอะก็ได้ แต่ขอเงินมาก็พอ 12 บาท คูณมา คูณ4คูณ6 แต่ไม่ได้เงินนะ โอ้ย ยังโอเคโอ้ คูณอีก2เป็นคูณ8แล้วสวยครับ อย่าว่าเงินจะไม่มาเลย ทำเป็นเล่นไป โอ้โห โอ้โห ร้องไห้ไปเลยได้ไหมมาอย่างเงี้ย คูณอย่างเยอะ ได้37 บาทโอ้โห แต่เอาจริงๆก็น่าปรับเบสขึ้นอยู่นะครับ อุตส่าห์มาขนาดนี้ เฮ้ยไม่มาเลยเหรอ นิดนึงก็เอา ดูไปเพลินๆนะครับ ถ้าต่ำกว่า200ผมพอแล้ว โอ้ย สวย คูณ10แต่ได้มาแค่3 บาทก็นะ ไม่ค่อยมีอะไรเลย มาแค่นี้จริงๆ พอเลยพอเลย กดไลค์กดซับให้หน่อยนะครับ ก็คงจะได้แค่นี้แหละนะครับก็บ๊ายบายนะครับทุกคน